สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าตอนนี้อายกับป๊าก็อยู่เมือง Malmö แล้วเนาะแต่ว่าบ่ได้หาเห็ดจ้ะจอดเพื่อที่จะพักไปเดนมาร์กเลยจ้ะคือยิงยาวเลยคือจะเมืองฝรั่งเศสโดยตรงจะไม่ได้หาเห็ดที่ไหนแล้วเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้อายก็เลยว่าสิพาพี่น้องเข้าไปในเมือง Malmö นะจ๊ะเนาะเพราะว่า พาได้เข้าโคกเข้าดงหลายเดียวพี่น้องก็จะเบื่อก็เลยว่าจะพาทุกๆคน ไปเที่ยวในเมืองสักหนึ่งวันเนาะมื้ออื่นเช้าก็จะเดินทางข้าม สะพานไปเดนมาร์กจ้ะแล้วก็เดนมาร์กไปเยอรมันเลยแรกๆไอ้ว่าอาจจะแวะไปหายายตาจ้ะแต่ว่าจากที่ ไอซีข้ามนะมัน300กิโลเนาะเพื่อที่จะให้ไปหายายตามันก็ค่อนข้างที่จะไกลจ้ะไอ้ก็เคยถามเพิ่นเนาะว่าเพิ่นอยู่เมืองไหนเพิ่นอยู่เมืองนั่นนั่นนั่นก็เลยเช็คเบิ่งก็ค่อนข้างที่จะไกลก็เป็นโอกาสหน้านะจ๊ะเนาะเพราะว่าคือพายุฤดูร้อนนะจ๊ะพายุ สิ้นฤดูร้อนมาซีมาเนาะภายในอีก 3-4 มื้อพวกอายก็บ่อยากเดินทางในวันที่มีฝนตกก็เลยเปลี่ยนโปรแกรมว่าจะยิงยาวจะบ่จอดแล้วเนาะไม่จอดที่นี่คือจะไม่จอดหาเห็ดคือจอดพักแล้วก็ไปต่อนะจ๊ะเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ แคมป์ของ Malmö จ้ะ
Yes.
แคมปิ้งตรงนี้ ส่วนมากแล้วจะเป็นแบบว่ารายปีจ้ะ จอดแบบรายปีเนาะ ตรงนั้นเป็นสะพานข้ามไปเดนมาร์กเนาะไปเนาะ That bridge right take to Denmark ค่ะ ไปค่ะวันนี้พาชมบรรยากาศ ในเมือง Malmö สวีเดนนะจ๊ะ
Serrez à droite, puis serrez à gauche.
เนาะเพราะว่า บางคนสิว่ามีน้องเพิ่นบอกว่าพี่อ้ายหนูอยากไปในเมืองบ้างหนู ไม่อยากเก็บเห็ดแล้วเดี๋ยวไอ้ก็จะทำคลิปสลับไปสลับมานะจ๊ะเนาะ You want to buy one เนาะ นี่เป็น Malmö International School.
Building.
What is this?
It looks very
Oh
turning, you see?
yeah.
Yeah, okay.
What is this?
It's very famous.
Oh, what is the name?
Torso Tower.
อ๋อ
Torso Tower.
พ่อใหญ่บอกว่าเมื่อกี้นี้เนาะตรงนั้นนะจ๊ะตึกเมื่อกี้นี้เป็นตึกที่แบบว่าขึ้นชื่อของ Malmö มากเลย
And it is the tallest building in Sweden.
แล้วก็เป็นตึกที่สูงที่สุดของสวีเดนจ้ะเมืองนะจ๊ะตึกนี้เนาะนี่
Yes, a lot of bikes, you see.
ประเทศสวีเดนนี่คนใส่จักรยานหลายพอๆกับประเทศฮอลแลนด์เลยจ้ะฝรั่งเศส not so much นะ for the bike
No. No, because it has to be on flat country.
อ๋ อพยายามบอกว่าต้องอยู่แบบ ว่า
Otherwise it's difficult.
กับเมืองที่แบบว่าประเทศที่แบบว่า พื้นที่แบบบ่เป็นภูเขาภูเขาแบบนี้ มันก็จะสะดวกสบายตอนนี้ก็มาถึงในเมืองของมันโมแล้วเนาะ
Yes.
อันนี้เป็นคาสิโนจ้ะบ่อนคาสิโน แต่ว่าตอนนี้เวลานี้มันก็ปิดแล้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไอ้สิพาพี่น้องย่างเบิ่งเมืองจ้ะ It's so beautiful, show them that building. เป็นเมืองที่เก่าแก่จ้ะพ่อใหญ่บอกว่าประมาณ1,000ปีเนาะจ้ะเนาะ ก็ถือว่าสวยงาม เมืองดอกไม้สวยงามมากเลย วันนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะเขาแต่โคกแต่ดงหลายมาพาพี่น้องชมเมืองงามๆนะจ๊ะเนาะยังมีอย่างอื่นให้ชมอีกเยอะแยะจากความสวยความงามนะจ๊ะเนาะปฏิโทคือมาโพดโพนะล่ะ นี่มันนี่ นี่จ้ะที่บอกบ่อนคาสิโนเนาะ
That city is 1,000 year old.
โอ้ย
Yes, and it belongs in the beginning not to Sweden, it was Danish.
อ๋อ
Yeah, in the beginning.
เดนมาร์กเหรอ
Yes, it belonged to Denmark.
อ๋อพ่อใหญ่บอกว่าเมืองนี้1,000ปีแล้วจ้ะแต่ก่อนบ่ได้แม่นของคนสวีเดนนะจ๊ะเป็นคนของคน Danish นั่นก็คือเป็นคนเดนมาร์ก
And <laughs> what else do you want to know? <laughs>
<laughs>
What I want to know is how to get to the old city.
โอเค
Alors, and for
อ๋อ
making modern design furniture, whatever, they are very
โอเค Where in Sweden?
in Sweden, yes.
พ่อใหญ่ บอกว่า
Not cargo, but only that
อ๋อพ่อใหญ่บอกว่าประเทศสวีเดนเป็นเมืองที่แบบว่าออกแบบดีไซน์อย่างไม่ได้เป็นอย่างดีจ้ะ
building.
งามเนาะอ้ายคือเขาแต่โคกแท้อ้าย คือบ่พา
We can go that way.
อ้ายคือบ่พาพี่น้องไปเที่ยวเนาะ <laughs> มาเที่ยว มื้อสุดท้ายจ้ะ
You see paintings and
นี่จ้ะเป็น painting
look,
อืม
old painter.
ว้าว พี่น้องเบิ่งนะรูปวาดรูปนั้นงามมากเลย
Yes.
โอลาล่าภาพวาดนะงามแฮงขนาดเลยเนาะ อันคือภาพที่พี่น้องเขาโขกไทยทางที่สวีเดนมีอยากให้เบิ่งตั้งหลายว่าจะ เพราะว่าในตึกอะตรงพูด
Okay.
สวยงาม
Okay, get some corn, but
No yellow again. Maybe this one.
Beautiful that color.
You prefer this?
Yes.
Okay.
It makes you sweet and nice.
Stop, stop, I am not sweet. 9 ยูโรเลย นี่ก็ They have only small size but only XS อันนี้เนาะจ๊ะเนาะเวลาที่ไอเปรียบเทียบ ที่ไอบอกว่าเป็นเงินยูโรนะจ๊ะ อันนี้มัน 99 โครนแม่นบ่ถ้าเปรียบเทียบเป็นเงินยูโรมันก็จะ 9 ยูโรจ้ะ นี่คือเวลาที่ไอบอกว่าเป็นเงินยูโรเนาะ เพราะว่าไอคิดเงินโครนมาเป็นไอก็ต้องตัดแบบนี้เนาะพยายามบอกว่าให้คิดตัดออกแบบนี้ ถ้า 990 ก็จะเป็น9 99 ยูโร ถ้าเป็น 99 โครนก็จะเป็น 9 ยูโรนะจ๊ะเนาะ โอเคเนาะ นี่งามบ่พี่น้องจ้ะ
Mm.
อันนี้ 34,000กว่าบาท Take this one. ได้เสื้อแล้วสามตัว ไปค่ะ ไปช้อปปิ้งกันต่อ ไปเดินดูเมือง ของ Malmö Thank you ป้า I love you so much. <laughs> Thank you. I love you. Show them. <laughs> This is what I get today. ไปค่ะ ถ่ายรูปโบสถ์นี้ส่งท้ายพี่น้องนะจ๊ะเนาะ สวยงามมากเลยป้า bye bye ครับผม bye bye
Bye bye, Piloncha.
<laughs>
Okay, talk.
อันนี้ก็จะเป็นthis is main city, right?
Yes.
อันนี้ก็จะเป็นกลางเมืองจ้ะ สวยงามมากเลย Look at that. This is our Saint Peter เหรอปะ
I don't know what it is exactly, but we are in the central platz of Malmö now.
โอเค
It's very <laughs> okay.
นี่ไอพาทุกคน eating time.
Yes.
How many time?
We are going to eat. I am very hungry. My wife also. We have been walking a lot.
How many time พี่น้องจ๋า 10 time.
Now I can say Piloncha many times.
เพื่อจะมากินข้าวนะจ๊ะเนาะไอก็จะสั่งเป็น rib grilled pork นะ ของไอเป็น rib eye จ้ะ กับสลัดแล้วก็เฟรนช์ฟรายค่ะ ของป้าก็จะเป็น What is this ปะ
It's a steak. Steak, beef,
Beef and salad.
salad and French fries and onion rings and whatever.
Okay, test test Try.
Try?
Yeah.
Okay.
I have a problem because it's too big. How can you cut your steak when you have the French fries like that? Oh, very,
Soft
very soft.
tender. Wow,
Yeah.
look yummy.
Oh la la.
Wow.
You see that? And then you put in the sauce. Mmm.
อร่อยไหม
อร่อยมาก Excellent.
<laughs>
When you cut your steak like this, my God, look at that.
My God, look so tender.
Yeah.
Wow.
You see? And
Medium เหรอ
cooking, yeah, medium rare, perfect,
ว้าว
perfect cooking. Look at this.
ว้าว
Mm.
โอเค พี่น้องเจ้าเดี๋ยวไอ้กับป้าขอ อนุญาต
Pas the same as you.
<laughs> ไปก็ได้จะเด้อเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์เพลงนะจ๊ะเนาะบายบายป้าบายบาย นี่ก็เป็นเวลาจะ5 โมงแล้วเนาะได้เสื้อมาสามตัว You see, if I go to the forest, you will not pay any money. When I come to the city, immediately €100.
<laughs> You can laugh. Ah, yes, you can laugh.
ไอ้บอกกับป้าว่า
<laughs>
ไอ้เข้าโค้งนี่ไม่ได้เสียเงินไปป้าไอทีบแล้วก็จบขอพามาเดินในเมืองปุ๊บแป๊บเดียว4,000เนาะจ้ะเนาะก็ไอ้ก็บ่ค่อยสิช้อปปิ้งนะจ๊ะถ้าสมมุติว่าบ่แม่น winter หรือว่าอย่างนี้ไอ้ก็สิใส่เสื้อผ้าแบบธรรมดา แต่นานๆสิช้อปปิ้งเทื่อหนึ่งนะจ๊ะเนาะมื้อนี้ไอ้ก็พาพี่น้องมาย่างเลาะม่านโมนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวไอ้กับป้าจะพากันเดินอีกจักหน่อยแล้วก็จะพากันกลับนะจ๊ะเนาะไอ้ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆด้วยจ้าที่มาเที่ยวในเมืองม่านโม with Mrs. KPP and Mr.
JP.
บ๊ายบาย Au revoir สวัสดีค่ะ
<laughs>